กัมพูชาโต้ไทย รับประกันซีเกมส์ 2023 ตัดสินยุติธรรมทุกการแข่งขัน ความเคลื่อนไหวซีเกมส์ 2023 วันที่ 5 เมษายน 2566 ซีเกมส์ครั้งที่ 32 กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ 5 ถึง 17 พฤษภาคม 2566 ล่าสุดวัธจำเริญเลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมส์ 2023 กล่าวว่า กัมพูชารับประกันการแข่งขันซีเกมส์ 2023 จะมีการตัดสินที่ยุติธรรม และปฏิบัติตามกฎของสหพันธ์กีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเคร่งครัด และได้ปรึกษาทุกอย่างกัมพูชาจะไม่ทำและไม่เคยที่จะใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือฉวยโอกาสในฐานะชาติเจ้าภาพ เพื่อคว้าเหรียญรางวัลนักกีฬากัมพูชาจะแข่งขันอย่างสมศักดิ์ศรีและปฏิบัติตามกฎแฟร์เพลย์ในกีฬาที่พวกเขาเข้าแข่งขันทุกอย่างพร้อมเสร็จแล้วขอต้อนรับเข้าสู่กีฬาภูมิภาคอาเซียนที่ยิ่งใหญ่